แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเขามา คนไทยได้หนังฝรั่งมาได้ เจ็บใจ
ทำไรอ่ะรถเสียตลกมากเหรอ
อ้าวอย่างงี้คือต้องมีคนไปส่งใช่ไหม
รออะไรเราเร็วเลย
โอเค
ลีลาอยู่ได้ ปะ
เอามาแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
จุ๊บหนึ่งก็ได้
มันจะสายแล้วพี่ป๊อก
อันนี้คือไมค์เขาบอกเลยว่าไก่ต๊อกอ่ะ he's not he's not cool he's แบบ he's just แบบ nerd nerd หน่อย
แล้ว ตะกี้คุยอะไรกับพวกนั้นอ่ะ พวกนั้นขี้เกียจจะตาย
อืมก็ไม่นะน่ารักดีออก
ผมก็เลยดีไซน์แบบการยืน การแบบยืนโบกมือให้มันดูแบบ ใช่ awkward นิดนึง ผมก็หวังว่ามันออกมาแบบนั้น <laughs> เพราะเพราะว่าเพราะตอนแรกผมก็เนี่ยเพราะผมก็ตอนแรกจะยืนแบบ เอ๊ะแบบเลย
พี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าเขานะ
แต่เขาได้แบบ ไปไหนมาไหนได้เห็นโลกกว้าง ชีวิตน่าตื่นเต้นเดียว
เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบรักเขาข้างเดียวนะคะ ของพี่ไก่ต๊อกค่ะรปภ.หนุ่มขี้อายที่มีต่อน้องมุกนะคะ พนักงานต้อนรับสาวสวยที่ใครๆต่างก็ชมว่า so pretty ก่อนถ่ายทำซีนสั้นๆใน อี พี แรกของ The White Lotus Season สาม ค่ะ ที่คุณผู้ชมได้ชมไปเนี่ยผู้กำกับไมค์ไวท์นะคะ เปิดให้สองนักแสดงก็คือลิซ่าแล้วก็เทม มีอิสระในการดีไซน์ตัวละครค่ะ รวมถึงอยากรู้ด้วยว่าปกติเนี่ยคนไทยเขาจีบกันยังไง เพื่อให้ฉากกุ๊กกิ๊กมีความเป็นธรรมชาติในแบบคนไทย ไม่เหมือนกับคนตะวันตกที่ถึงเนื้อถึงตัวมากกว่านะคะ ก็เป็นสิ่งที่นักแสดงหนุ่มเทมทับทิมทองยังไม่เคยเล่าที่ไหน แล้วก็อยากจะให้เห็นว่าผู้กำกับชาวอเมริกันเนี่ยเขารับฟังแล้วก็ให้เกียรติการนำเสนอวัฒนธรรมไทย ผ่านซีรีส์ที่มีผู้ติดตามทั่วโลกค่ะ และกว่าจะรู้ว่าน้องมุกคือใครเนี่ยเทมเล่าว่าตัวเองต้องเซ็นสัญญาเก็บความลับทุกขั้นตอน จนครั้งสุดท้ายค่ะ ต้องเซ็นสัญญามากถึง สี่ ฉบับ ก่อนที่ทีมงานจะเฉลยว่าเธอคนนั้นก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ เป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่ประกาศร่วมทีมนักแสดง ผลงานโกอินเตอร์เรื่องใหม่แตกต่างจากงานแสดงแนวบูแอคชั่นที่ผ่านมาของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Skin Trade นะคะ ที่นำแสดงโดยดอฟ ลันเกรนแล้วก็จ่าพนม รวมถึงซีรีส์ปฏิบัติการช่วย สิบสาม ชีวิตที่หมูป่าไทยเคฟเรสคิวก็เคยแสดงด้วย พอเปลี่ยนแนวมาเป็นตลกร้ายคอมเมดี้ดราม่ารวมถึงฉากหลัง setting เมืองไทย สิ่งที่ยากสำหรับเทมที่เกิดและโตที่อังกฤษ ก็คือการปรับสำเนียงการพูดให้เป็นคนไทยแท้ๆค่ะ แล้วก็ห้ามเผลอใช้สำเนียง native ลอนดอนเวลาพูดภาษาอังกฤษในซีรีส์ เจ้าตัวก็เกือบจะเล่นใหญ่นะคะ ด้วยการจ้างโค้ชสอนพูดภาษาใต้ เพื่อให้เนียนไปกับ character ของไก่ตอกที่ตามบทเนี่ยเกิดและโตบนเกาะสมุยค่ะ
ตอนคุยกับไมค์ไวท์เองเนี่ยเพราะผมก็บอกว่าผมเอ่อไปติดต่อเหมือนคนใต้มาจะได้จะได้ learn dialect เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะฉันไม่ได้ต้องการให้ you แบบ ต้องพูดภาษาใต้ เพราะเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วโชว์เนี้ยเขาก็คือทำไว้เป็น American show คือส่วนมาก viewer จะเป็น American คือเขาบอกแบบนั้น so เขาอยากให้เทมเน้น acting มากกว่า เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดเทมไปไปเอ่อไปเน้นทางทางด้านภาษามากเนี่ยเขากลัวว่าเดี๋ยว acting มันจะ drop ใช่ ถ้าไปไปนั่งคิดเรื่องเรื่องคำมากเนี่ย เขาก็เลยคุยกับทางทีมเขาแล้วทางทีมไทยก็บอกโอเคเอาแค่นี้แล้วกันเอาประมาณว่า you พูดภาษาไทยให้ชัด ก็พอ แต่แต่อย่าอย่ามีภาษาอังกฤษ อย่ามีแบบ thank you อะไรแบบนี้เข้ามาคือถ้าอะไรนะก็แบบ thank you thank you ผมก็เลยต้องแบบซ้อมนิดนึง
ก็ต้อง thank you แบบคนไทยชัดๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ ต้องบอกว่านี่เป็น big break ในวัย สามสิบห้า ปี เกินฝันค่ะ เพราะว่าเกือบจะยอมแพ้แล้วว่าการแสดงอาจจะไม่ใช่ทาง จังหวะชีวิตก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าอีกส่วนที่อยากจะให้เครดิตตัวเองก็คือการทำงานหนัก ค่อยๆ สะสมเก็บโปรไฟล์ในกองถ่ายหนังอินเตอร์ จนล่าสุดมี managing company ในลอสแองเจลิสติดต่อทาบทามตัวนะคะ ให้เข้าสังกัดเดียวกับมิเชลโยและปูไปรยาทั้งทั้งที่ผลงานเรื่องล่าสุดยังไม่ทันได้on air ด้วยซ้ำค่ะ
Pause it because I was like, okay.
ความฝันของผมจริงๆครับ ที่อยากอยากมายืนอยู่จุดนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่ามันมันไม่รู้จะทำยังไงที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้ เพราะผมคิดว่างานทางด้านเนี้ยบางทีมันไม่ได้ hard work มันก็คืออย่างหนึ่ง แต่ผมคิดว่า timing ด้วยที่มัน play a big factor in this in me standing here right now ตอนเนี้ยผมก็เลย แบบพูดกับตัวเองว่า <laughs> คือไม่ทราบว่าใครให้โอกาสนี้มา แต่ว่าผมจะ take it เต็มที่ครับครับ อันนี้ผมไม่ไม่ โอ้ว้าว ผมไม่ได้
เพราะทำคนดูหยุดยิ้มตามไม่ได้นะคะ ล่าสุดนะพี่ไก่ตอกได้ฉายาแล้วด้วยว่าเป็นพ่อหนุ่มรักจริงตามบทบาทในซีรีส์ แล้วก็มีคนเปิดวาร์ป ไอ จี ส่วนตัวค่ะ เจ้าตัวก็เพิ่งได้รู้ว่าอ๋อจู่ๆที่มีคนติดตามบน Instagram เนี่ยเยอะมากๆ ตอนนี้แตะ สองหมื่น แล้วนะคะ จากเดิมอยู่ที่หมื่นนิดๆเท่านั้นเอง ก็กลายเป็นขวัญใจสาวๆ ที่หวีดกันหนักมากนะคะ แบบไม่กลัวแฟนตัวจริงจะมาเห็นเลย ปีนี้นอกจากซีรีส์ดังเรื่องนี้แล้วนะคะ พี่เทมยังมีผลงานซีรีส์ Go Inter อีกเรื่องที่ยกกองมาถ่ายทำในไทยด้วยก็คือเรื่อง Alien Earth ค่ะ เป็นทีวีซีรีส์ในบทแอคชั่นที่เป็นทางถนัดของเจ้าตัวด้วยนะคะ